สำหรับใครที่อยากจะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นในการดูแลสุขภาพ สามารถที่จะทานได้ตามความเหมาะสมของร่างกายเลยค่ะ เราต้องยึดร่างกายของเราเป็นหลักนะคะ การทานน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ย ทานได้ตั้งแต่ 1 ช้อนโต๊ะไปจนถึง 7 ช้อนโต๊ะเลยค่ะ มีงานวิจัยนะคะสำหรับคนที่เป็นโรคเกี่ยวกับพาร์กินสัน โรคหลอดเลือดสมอง โรคสะเก็ดเงิน โรคมะเร็ง โรคต่างๆเนี่ยสามารถที่จะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นได้ แทบทุกโรคหรือแม้คนที่ไม่เป็นโรคแต่อยากจะได้อาหารของแบคทีเรียตัวที่ดีนะคะ น้ำมันมะพร้าวเนี่ยเป็นอาหารของแบคทีเรียตัวที่ดี อีกประการหนึ่งบางคนใช้ในการลดน้ำหนัก เหตุผลที่ใช้ลดน้ำหนักเนื่องจากในน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ยเขาเป็นกรดไขมันสายปานกลาง ความหมายก็คือว่า ร่างกายเนี่ยสามารถดูดซึมเอาไปใช้ได้เลย โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการย่อยนะ มันก็จะทำให้ร่างกายได้รับ สารคีโตน ซึ่งเอาไปย่อยที่ตับแล้วร่างกายก็ใช้ได้เลย ไม่ทำให้น้ำหนักเพิ่มด้วยนะคะ ซึ่งน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นวิธีการทานนะสำหรับคนที่ตัวเล็กๆ โดยเฉพาะคนที่เป็นไทรอยด์เนี่ยทานได้นะคะ เพราะว่าเขาจะไปปรับสมดุลการระบบการเผาผลาญน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ เขาจะมีฤทธิ์เป็นกรดลอริก คล้ายๆนมแม่ค่ะเพื่อนๆ เวลากินเข้าไปเนี่ยจะช่วยในเรื่องของกระบวนการในการย่อยในการช่วยกระบวนการเผาผลาญการดูดซึมทีนี้ วิธีการทานอย่างถูกตรงนะคะ คนที่ไม่เคยทานเลย เริ่มตั้งแต่น้อยๆก่อนจริงๆมันสามารถทานได้ตั้งแต่ 1 ช้อนโต๊ะนะหลังอาหารนะคะ จนถึง 7 ช้อนโต๊ะดูตามสภาพร่างกาย ใครที่ยังไม่เคยทานเลยทานก่อนครึ่งช้อนโต๊ะได้เช้าเย็นนะ ซึ่งตัวเนเองเนี่ยเนก็จะทานบางทีก็แบ่งเป็น1 ช้อน แต่ว่าแบ่งเป็น 3 ครั้ง ทานตอนก่อนนอนบางทีก็ทานหลังอาหาร วัตถุประสงค์ของการทานเพื่อที่จะเนจะบอกให้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ยเขาช่วยดีท็อกด้วยนะคะ ช่วยดีท็อกลำไส้ เขาเป็นอาหารที่ดีของจุลินทรีย์ตัวที่ดี โดยเฉพาะคนที่เป็น HIV เนี่ยเขาก็มีงานวิจัยอีกว่าเขาแนะนำให้คนเป็น HIV เนี่ยดื่มน้ำมันมะพร้าวให้ได้ 2 ถึง 3 ถึง 5 ดูตามน้ำหนักนะคะเพื่อนๆ ดูตามน้ำหนักและดูว่าเมื่อเราทานไปแล้วเนี่ยเรารู้สึกดีไหม หรือว่ารู้สึกว่ามันมากเกินเราก็ลดลงมา มีหลายคนนะคะที่ ให้ข้อมูลนี้ว่าเขาทานแล้วเขารู้สึกดีมากเลย หลายๆคนแล้วนะ เพราะฉะนั้นสรุปก็คือว่าเวลาเราจะทานเราดูตามสภาพร่างกาย แล้วพอทานแล้วมันจะมี side effect อยู่เหมือนกัน เพราะว่าอยู่ในกลุ่มของตัวที่ช่วยขจัดพิษเหมือนกันนะคะ ช่วยดีท็อกเพราะฉะนั้นคนที่ไม่เคยทานเนี่ยแรกๆทานไปถ้ามีปัญหาระบบหลอดเลือดก็จะรู้สึกมึนหัวนะ บางคนมีปัญหาระบบลำไส้ พอทานไปก็อาจจะรู้สึกผะอืดผะอม ถ้ามีปัญหาที่ตับนะคะ หรือบางทีทานไปจะตดเหม็น แล้วก็จะมีอาการที่แบบถ่ายออกมาเป็นสี ดำๆเขียวๆเขาไปช่วยดีท็อกออกมานะคะทุกคนอ่ะสรุปนะใครทานก็ทานตามน้ำหนักคนที่มีน้ำหนักตัวสมมุติว่า50ลงมาอย่างเงี้ยเนจะแนะนำให้ทานอยู่ที่2ช้อนโต๊ะแต่ถ้า50ขึ้นไปดูตามสภาพร่างกายสามารถเพิ่มได้จนถึง7ช้อนโต๊ะเพื่อนๆต้องดูตามความเหมาะสมนะอย่างตัวเนเองเนี่ยเต็มที่เนทานแค่1ช้อนโต๊ะเท่านั้นอันนี้คือช้อนโต๊ะนะคะแล้ววิธีทานเนี่ยเนแบ่งทาน3รอบนะเพราะว่าเวลาทานเยอะบางทีเราก็จะ คนที่ไม่ชินก็ผะอืดผะอมนะคะอันนี้สำหรับตัวนี้เองเนี่ยถามว่าทานไปเพื่ออะไรทานเพื่อให้อาหารกับจุลินทรีย์ตัวที่ดีนะคะก็จะทานแบบนี้ โอเคนะทุกคน